ไม่ได้ทำครั้งแรกผ่านทุกคนครับ ทุกคนต้องมีสิ่งที่รู้สึกว่าตัวเองเป็นอุปสรรคต่อการก้าวข้ามผ่านมันไปครับ สวัสดีครับ ผมพี หมาเด็กคนนี้พอจะเป็นพระเอกในใจของพี่ได้ไหมครับ
จากเด็กชายพีในวันนั้น สู่การเป็นน้องพีคิดใสไทยแลนด์ซีซั่น8ในวันนี้ รู้สึกยังไงบ้างคะ
สิ่งแรกนะครับก็ต้องเป็นเรื่องของแม่ๆเลยครับ <laughs> ที่ได้มามากขึ้นนะครับ <laughs> ส่วนความรู้สึกของผมที่ได้เข้ามาก็อย่างแรกนะครับเรื่องบุคลิกภาพที่เปลี่ยนไปมากครับคือแต่ก่อนผมเป็นคนที่ไม่ได้คิดบวกขนาดนั้นครับเราเป็นคนที่ไม่ได้แคร์ความรู้สึกคนอื่นขนาดนั้นครับแต่หลังจากเข้ามาในครอบครัวของ KIDSAI THAILAND แล้วก็ทำให้ผมเปลี่ยนไปในหลายๆอย่างครับเรื่องอารมณ์ที่คิดในทางบวกมากขึ้นครับ ก็เข้ามาในนี้ก็เหมือนได้ครอบครัวทาง KIDSAI THAILAND มากขึ้นครับผม ได้รับทุนการศึกษารู้สึกยังไงบ้างเหรอครับก็อย่างแรกเลยครับก็น่าจะเป็นเรื่องของทุกคนต้องดีใจที่ได้สิ่งที่ตัวเองต้องการแล้วก็สิ่งต่อมาที่ผมได้ก็คือความสบายใจครับเพราะว่าเหมือนว่าสิ่งที่เราคาดหวังที่สุดก็ได้หายไปแล้วตอนนี้ก็คือเราได้แบ่งเบาภาระพ่อแม่เรียบร้อยแล้วครับก็ต้องขอบคุณตัวเองครับที่มาถึงได้ขนาดนี้รู้ว่ามันเหนื่อยมากๆที่จะมาได้ขนาดนี้แต่ก็ผมก็ทำได้ครับรู้ว่ามันยากแต่ทุกสิ่งที่ผมทำพลาดก็ทำให้ผมเป็นบทเรียนตัวเองครับ ก้าวข้ามผ่านความผิดพลาดได้อย่างไรเหรอครับเราต้องมองก่อนว่าสิ่งที่เราทำพลาดเป็นปัญหาต่อตัวเองหรือว่าคนอื่นหรือไม่ครับถ้าไม่เป็นผมขอแนะนำว่าให้ก้าวไปเลยครับอย่าไปผิดหวังครับเพราะว่าทุกคนไม่ได้ทำครั้งแรกผ่านทุกคนครับทุกคนต้องมีสิ่งที่รู้สึกว่าตัวเองเป็นอุปสรรคต่อการก้าวข้ามผ่านมันไปครับอย่าไปกลัวครับเดี๋ยวทุกคนก็จะผ่านไปได้เองครับเหมือนพีครับผม
อยากให้พีฝากถึงน้องๆหน่อยค่ะที่ยังไม่กล้าจะเดินตามความฝันของตัวเอง
ใครที่มีฝันและอยากแบ่งเบาภาระครอบครัวมาสมัครได้ที่คิดใสไทยแลนด์ครับผมเพราะคุณได้รับทั้งโอกาสและทุนการศึกษาด้วยครับอยู่ที่คุณจะกล้าหรือเปล่ามาสมัครกันเยอะๆนะครับ